ปลงให้เป็น เย็นให้อยู่ อะไรที่มันหนักก็หัดปล่อยวางลงบ้าง อย่าไปยึดติด ความทุกข์มีที่มา ความสุขก็มีที่มาเช่นกัน ตอนที่อยู่ด้วยกัน ทุกคนต่างก็คิดว่า เวลายังมีอีกยาวนาน แต่ที่จริง ชีวิตคนเราต่างหมดไปพร้อมกับการฉีกปฏิทิน พบกันครั้งหนึ่ง หมดไปครั้งหนึ่ง คนอื่นมองคุณว่าอย่างไร มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณใช้ชีวิตอย่างไร มันก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่น ศักดิ์ศรีเขาซื้อขายกันราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ ทำไมเราต้องใส่ใจว่าคนอื่นเขาจะมองเราเป็นยังไง วันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าการทำความดียากกว่าการทำตัวให้ฉลาด ความฉลาดเรียนรู้ได้ แต่ความดีต้องกล้าตัดสินใจทำ ตอนที่อารมณ์ไม่ดี อย่าใช้คำพูดประหารคนที่รักคุณ หลายครั้งในชีวิตไม่อาจหวนกลับมาฉายซ้ำเหมือนละครรีรัน เมื่อพลาดแล้วก็หมดโอกาสไปทั้งชีวิต ยอมรับในสิ่งที่เป็น เย็นได้กับสิ่งที่พบ จบได้กับสิ่งที่พลาด ฉลาดในการใช้ชีวิต ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น สาเหตุล้วนมาจากตัวเราเองทั้งสิ้น บางครั้งทั้งๆที่ให้อภัยคนอื่นไปแล้ว แต่ใจก็ยังไม่เป็นสุข นั่นเพราะเป็นว่าเราลืมให้อภัยตัวเองนั่นเอง คนเรามีเกิดย่อมมีวันดับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า แต่อย่าใช้ชีวิตแบบล้างผลาญ คุณอาจไร้คู่ไร้ชื่อเสียง แต่อย่าไร้ซึ่งความดี คนเรามักทำอะไรโง่ๆเสมอ เย็นชาต่อคนที่รักเรา เฝ้าใฝ่หาคนที่เย็นชาต่อเรา สุดท้ายก็ทำเองเจ็บเอง ของที่ไม่อยากได้ ต่อให้มีราคาก็ไม่ต่างอะไรกับขยะ หากคุณไม่ได้ตาบอด ก็อย่าเอาหูมาตัดสินคนอื่น มันไม่ยุติธรรม เจ๋งจริงไม่ได้อยู่ที่คุณรู้จักใครมากน้อยเพียงใด แต่อยู่ที่ยามคุณตกอับมีใครสักกี่คนที่ยังรู้จักคุณ คนที่ไม่ต้องการคำอธิบายจากปากของคุณ พอคุณอ้าปากคุณก็แพ้แล้ว มีผู้คนมากมายที่เดินผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาอาจไม่ได้อยู่กับคุณจนวันสุดท้าย แต่เขามาเพื่อให้บทเรียนกับคุณต่างหาก ห่างกันสักพัก เป็นคำที่อธิบายของความรักที่กำลังจะเหือดหายไป พอโตเป็นผู้ใหญ่กลับรู้สึกอาลัยหาวัยเด็ก เพราะยิ่งรู้มากยิ่งไม่มีความสุข วางไม่ลงก็แบกไว้เสีย ปลงไม่ได้ก็จำไว้เสีย